อันนี้น้ำสางนกกระตาแท้ข่อยมือนี่ นี่ พี่น้อง โอ้ยขี้ไก่กือพี่น้อง นี่ โอ้กำลังงามเนาะแถวนี้เนาะ บ่เท่าเด้ พี่แต่เห็ดแนวเดียวล่ะ กองกัน
ดอกนี่ผมก็เอาเด่นดอกมันดอกใหญ่ไหม
โอ้ยเต่าซ่อนเนาะ
ก็เลยเอา
ดอกแรกแหกมานพี่น้อง เห็ดแดงดอกน้อยหน่อย ดอกแรกแหกมาน มื้อนี้ ยางมาโดนเติบเพราะแต่สิพอดอกเดียว เป็นจังได้เห็ดบ่ออกบ่พี่น้อง ปุ่นพญากอง นี่เป็นดอกไม้ป่านี่แหละนี่ หลายอ่า ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้ว แต่ว่ากระตกไปแห้ง ฝนรินรินฝนหย่อยพี่น้อง ป่าที่เฮาบ่เคยมานี่เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆย่างไป ต่ำไปจังพ่อเด้พี่น้อง แล้วแต่ดวง แต่ว่าผู้เขาเจ้าเคยมานี่เขาเจ้าสิรู้ว่าหม่องใดมันออกหม่องใดมันบ่ออก เจ้าก็สิเล็งใส่โลด แต่ว่าเฮาบ่รู้จักดอกไปเรื่อยๆ ไป ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้นั่นถนน บ่ไกล แต่ว่าทีมงานเฮานี่จักฮอดไสแล้ว น่ะ ถนนน่ะพี่น้อง นี่พ่อใหญ่กอง เฮาก็สินำพ่อใหญ่กอง พ่อใหญ่กองเพิ่นเก็บเห็ดเก่ง เอาก้นเพิ่นไป ขึ้นโคกสูงลงโคกค่อย เข้าป่านั่นออกป่านี่ไปแล้ว วิถีอีสานพี่น้อง ลำบากอยู่นะหาอยู่หากินมันเป็นแนวหาง่ายดิ แต่ว่าดอกนี่คือออกอยู่กลางถนน นี่อย่างนี้พี่น้อง อืม เห็ดดินขาว นี่ดอกนี่ นี่เห็ดหาดพี่น้อง กินได้ เห็ดหาด มันอยากเงื่อนก้นบ่ค่อยเอาเห็ดแบบ นี่พี่น้อง พุ่นพวกนี้กอง ย่างไปเรื่อยๆ ถ้ามันมีมันก็เห็นอยู่มันก็ดอกไงอยู่ มันค้นมันค้นเที่ยวออกเที่ยวเข่าหลายหมู่แล้วพี่น้อง พวกข้าเจ้ากลับแล้วก็มี เต็มกระตากระบุง ก็แล้วแต่พวกบ่ได้ก็มีพวกใดก็มี แล้วแต่ดวงไปดวงมันดอกพี่น้อง พี่น้องการหาอยู่หากิน คันได้ก็จังว่ามัน คันบ่ได้ก็ ไม่เป็นหยัง <coughs> ก็ธรรมดาละ ได้บ้างบ่ได้บ้างเนาะพี่น้อง มือมานมือบ่มาน แต่ว่าก็มาคือเก่า มาคือเก่าละพี่น้องพุ่นถนน มาคือเก่าหาอยู่หากินคือเก่า คันเฮามาจังสิมันก็พอได้กินอยู่ เอาฝนเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นละบัด ดอกนี่พี่น้อง คือพอแต่เห็ดอันนี้เด้อพี่น้อง แสดงว่าป่านี่มันเกิดเห็ดอันนี้ตัวนี้ เห็ดหาด มันเกิดเห็ดหาดตัวนี้พี่น้อง ไป นี่ดอกนี่ เห็ดหาดพี่น้อง โอ้ พอแต่เห็ดอันนี้อีหลี นี่ ย่างเขามาป่านี่ได้สี่ห้าดอกละ นี่แต่เห็ดหาดเลยพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ ไปหลายกิโลเมตรแล้วเด้ ระยะทางการเก็บเห็ดนี่ ย่างเป็นหาโล สิบโลพุ่นเด้พี่น้อง ห้ากิโลเมตรหกกิโลเมตรเจ็ดกิโลเมตร คันมันมีเห็ดให้เก็บมันก็บ่เมื่อยดอก แต่ว่าคันมันบ่มีเห็ดก็เมื่อยเมื่อย อ่อนล้า คันย่างไปแล้วก็พ่อเห็ดจังซี่ก็ เศร้าเมื่อยอยู่ พี่น้อง ดอกไม้ป่าก็งามงามนะ อันนี้ดอกดอกเข้าพรรษา งาม ดอกเข้าพรรษา ดอกไม้ป่างามค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำสางนก ของเขี้ยเกียบลม ป้าดเห็นอีหยังพี่น้อง ป้าดที่ดู ป้าดแล้วบางไงพี่น้องล่ะ ล่ะ ป้าดที่โชคดีแต่เฮาบัดนี้ บางไง บางไงพี่น้อง นี่หมูนึงล่ะ นี่ พี่พี่น้อง นี่ พี่ พี่ ป้าดนี่พี่น้อง พี่ เออนี่หอดที่เกือ หอดที่เกือพี่น้องป้าดล่ะ พี่น้องนี่ เอาที่มองเดียวเด็ดเต็มกับตาแท้ข่อยมือนี่ นี่ พี่น้อง โอ้ยขี้ไก่กือ โอ้ยขี้ไก่กือ เต็มเลย ล่ะ ปาด พ่อเนี่ยกอง ไปเอาอยู่หมองเดียวนี่เต็มกับตาแท้ เฮ็ดอันนี้ล่ะ
แต่ที่นี่เนาะ
นี่ หลายคักแต่ละ
เป็นหมูเป็นหมู
เออ หมูกับหมูใหญ่โพดละ
ดอกงามอันนี้เป็นดอกงามเป็นเดาอยู่
เออ ดอกงามพร้อม ปาดหมานแล้วพี่น้องมือนี่มึงนี่ ดอกกำลังพอดีพอดีนี่
เป็นจุ๋มเป็นเดาอยู่ดอก
จ้ะ ดอกพอดีครับนี่ ตาย ป้าเดียว ปาดพี่น้อง มึงนี่ โธ่มึงนี่ เปิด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  หมูเดียวสมักกระดอแต่หัน มีหอดเจ้าของเพิ่นเฝ้าอยู่ เห็ดหนางัว พ่อเห็ดหนางัวหมูหนึ่งพี่น้อง ฮะ ปาดมาหลายเขาเสียใหญ่กอง หลายเนาะ หมูเดียวพี่น้อง ปาด โพดโพแล้ว เห็นหยัง
เดียวนี่นะ
อืมแม่นเขาเจ้าคนบ่เอาบ่
เอา ตายคือกัน
พี่น้อง นี่ โอ้กำลังงามเนาะแถวนี้เนาะ บ่เฒ่าเด้ล่ะ
ดอกน้อยมันแกงมันมาหึ่นเฮ็ดอัน
บ่
ครับ
โอ้มันบ่หื่นปานนี้พี่น้อง นี่กล่องว่ะ ปกติคิดว่ามันมันสิหื่น เห็นหน้าหัว บ่หื่นบ่ซะ โอ้ยเนี่ยกล่องมันหลายคักแถวนี่จะเฝ้าไปใส่ได้อเจ้า หาเอาแต่อยู่แถวนี้ละเฮามึงแน่พี่น้อง มีแต่เห็ดแนวเดียวล่ะ ดอกงามพร้อม มาพอปลาเห็ดอัน หนางัวพี่น้อง มาหลายแท้ ดอกจุ่มจุ่ม กำลังพอดี อุ้ย หลายโพดโพ ดอกกำลังพอดีพี่น้อง เอาใส่กระตาไว้สักกัน ให้มันเต็มไว้สักกัน เฮ็ดอัน ฮะ แมนอยู่ เอาพื้นว่า คันเอาไปหอดบ้านแล้วมันดีเบิดเลยพี่น้องเฮ็ด คันอยู่ในป่านี่มันก็บ่อยากเอาแต่ว่าคันเอาไปหอดบ้านเฮาแล้วนี่
เอาเนี่ย
อืม ใส่
คือน้องมาตัน
เบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่กองกัน
ดอกนี่ผมก็เอาเด่นดอกมันดอกใหญ่ไหม้
โอ ยเต่าซ่อนเนาะ
ก็เลยเอา
เต็มกระตาอาญะมีแต่เห็ดอันเดียว เห็ดไข่ก็บ่ค่อยได้เนาะ อืม อันนี้เห็ดหยังสันพี่น้อง คือดอกขาวดีที่เห็ดหยัง โอ้มันเห็ดไข่บ่เห็ดกอง กา เสียงอีกา กาดำ เอาโง่กลับขึ้นไปอีกเหรอ